เป็นหยังพ่อคือมักงัวอินดูบราซิล แล้วพอเวลาเลือกนะพ่อเลือกแบบใดพ่อเบิ่งวิธีมีวิธีการเบิ่งแบบใดงัว
ครับ พี่น้องครับงัวอินดูบราซิลนี่เป็นงัวสวยงามครับพี่น้องมีลักษณะแตกต่างจากอเมริกันบราห์มันอย่างชัดเจนครับ เป็นงัวสวยงามที่ที่ชัดเจน อันดับแรกก็คือที่มันแตกต่างจากอเมริกันบราห์มันก็คือโครงสร้างของอินดูบราซิลที่ใหญ่กว่าอเมริกันบราห์มันชัดเจนเลยครับพี่น้องครับเอามาใกล้ๆกันเนี่ยยังจูดี้แม่ว่าแม่ว่าใหญ่แล้วเจ็ดแปดร้อยกิโลนี่ก็บ่ถึงครึ่งของซุปเปอร์เคนยามีซุปเปอร์เคนยานี่การน้ำหนักประมาณสำคัญแต่ความสูงที่หลายกว่า
อู้หู
แล้วความอายุที่เติบโตไปข้างหน้าอีกหลายเพราะฉะนั้นอินดูบราซิลนี่โครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่กว่าแน่นอน อันที่สองลักษณะท่าทางก็คือใบหูเขาครับพิเศษจากใบหู อินดูบราซิลจะเน้นที่ใบหูครับนี่ครับใบหูตัวนี้
พูดอะ แต่ก็ไม่ใช่หูอย่างเดียว
ไม่ใช่หูอย่างเดียวครับอ่าไม่ใช่หูอย่างเดียวนอกจากใบหูแล้วก็ซุ้มหน้า
อืม
อ่ากระบาลนี้โหนกโหนกครับกระบาลโหนกกระบาลโหนกนะครับนูนโหนกนูนนะครับกรอบปากกรอบปากจะเล็ก เมื่อกรอบปากเล็ก
ไหนกรอบปาก
กระบาลนูนกรอบปากเล็กมันจะทำให้สันดั้งนี่คม
นี่ดั้งดั้งโด่ง
นี่เขาดั้งดั้งแต่อเมริกันบราห์มันจะไม่มีดั้งหรอกครับเป็นธรรมดาอ่ากระบาลกับบ่มีบ่มีโหนกนูนแบบนี้อ่ากรอบปากก็ใหญ่ๆกรอบปากใหญ่ๆเพราะฉะนั้นลักษณะของอินโดบราซิลก็คือใบหูยาวนี่แน่นอนครับใบหูยาว
ดั้ง อืม
นะครับกับกระบาลโหนกนูนครับกระบาลโหนกนูนกรอบปากมันเล็ก เมื่อกระบาลโหนกนูนกรอบปากเล็กจะทำให้สันดั้งมีคมเห็นไหมครับสันดั้งมีคมนะครับอันนี้คือลักษณะเด่นของอ่าอินดูบราซิลครับส่วนโครงสร้างยังไงก็อินดูบราซิลใหญ่กว่าแน่นอนใหญ่กว่าแน่นอนนะครับพี่น้องกังวลว่าเนื้ออเมริกันบราห์มันสิหลายกว่าบ่แม่นนะครับ
แล้วเขามีเนื้อบ่เขาว่าปกติวัวอินดูบราซิลจะมีเฉพาะหูแต่เนื้อไม่มี
บ่แม่น ก็มีเห็นไหมนี่แพ้ไหมแพ้แพ้อเมริกันบราห์มันไหมล่ะเราเลี้ยงให้มันได้เนื้อได้อาหารเหมือนกันเนี่ยไม่ไม่แพ้หรอกครับที่เลี้ยงที่เลี้ยงพี่น้องเลี้ยงงัวอินดูบราซิลจอยกับมันก็บ่มีเนื้องัวจอยกับบ่มีเนื้อเป็นเรื่องปกติธรรมชาติแต่อ้วนก็มีเนื้อเพราะโครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วโครงสร้างมันใหญ่ถ้ามันแข็งแรงปลอดโรคมันก็ต้องมีเนื้อหลายครับพี่น้องครับอ้วนอ้วนดีอ้วนดีมีแห้งนะอ้วนดีมีแห้งครับอ้วนดีมีแห้งอ้วนดีแข็งแรงแข็งเมื่อมันแข็งแรงปลอดโรคมันก็อ้วนกับพี่อ่างัวงามตรงอ้วนตรงที่งัวดีก็ต้องสีสดใสงัวงามตรงอ้วนตรงที่งัวดีต้องสีสดใสนะครับตอนเลี้ยงจอยๆขนแห้งๆสีก็สดใสอ่ะมันก็บ่งามเพราะมันบ่อ้วนบ่พี่ครับอันอ้วนพี่มีมีแห้งมันก็แข็งแรงโลดอ่ะพี่น้องครับ
เออ
เห็นป่ะครับบ่มีหรอกครับพี่น้องอย่าไปเสียคนเด้อว่าอเมริกาไทยไทยอินโดบราซิลบ่อ้วนอ้วนคือกัน
เป็นกระแสหลายยังว่าว่าอั่นโอ้เฮาเลี้ยงเอาเอาแต่หูโครงสร้างเอามาคือจั่งประเทศนอกเพิ่นว่า
ก็ มันได้ทุกอย่างเลยครับซุปเปอร์เคนย่านี่
ว่างัวประเทศนอกอะตัวใหญ่หลายว่าซั้น ต้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อค่ะ
ครับของอินโดบราซิลเมืองนอกเขาน่ะก็คือเขาโครงสร้างใหญ่คือเขาออกจากเมืองนอกน่ะมาแต่ว่าเขาพัฒนาหูพัฒนาหน้าเพราะฉะนั้นไทยอินโดบราซิลนี่สิหูหลายกว่าเมืองนอกโหนกนู่นกระบาลโหนกนู่นหลายกว่าเพิ่น
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ อ่า เราเอาโครงสร้างเขามา อืม
นี่คือความงามคือความเสน่ห์ความมีเสน่ห์คือใบหูแล้วก็กระบาลแล้วก็ดั้งครับส่วนอินโดบราซิลเอ้ยส่วนบราซิลนอกเพิ่นนี่หูสั่นกระบาลบ่โหนกนู่นแบบนี้พี่น้องก็ต้องลักษณะเลือกลักษณะให้ได้เพราะว่าอินโดบราซิลอีหลีทางเขาเพิ่นสิงามครับพี่น้องครับ
ใส่ทางเขา
ทางเขานี่คือเขานี่ครับ
อืม
นี่เขาเพิ่นนี่เพราะฉะนั้นซุปเปอร์เคนย่าเขาที่ทางเขาที่ผมรับรองว่างามครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับมันสิเสียบไปตามเสียบไปตามข้อเลยนะครับเนี่ยทางเขาเพิ่นนี่ครับทางเขาเพิ่นอ่าโค่นเขาใหญ่แล้วก็ทางเสียบลงไปบ่แม่นงัวเขาจ้อมงัวเขาจ้อมมันก็บ่งาม
มันสิยาวออกไปนี่บ่นี่
มันก็มีบางตัวที่งัวอินโดบราซิลเฮาเนี่ยมันมาจากงัวแม่ไทยๆแม่ไทยมันก็เขาจ้อมเขาจ้อมกับบานแปรๆปากง่ายๆมันเป็นลักษณะบางตัวมันพี่น้องเลือกเบิ่งแล้วก็ต้องเบิ่งให้ดีๆให้มันถือลักษณะของอินโดบราซิลดีๆนะอินโดบราซิลเฮาต้องมาหูก่อนอ่ามาหูแล้วก็มากระบาลแล้วก็มาปากน้อยแล้วก็มาดั้ง
อืม
ส่วนโครงสร้างนี่มาแน่นอน
มาด้วย
ส่วนขาพี่น้องครับขาเขาก็ต้องเอาขาตรงๆเหยียดๆครับงัวขาเงางัวขาเงาขาสอดเขาก็จะไปเลือกมาเลี้ยงไหมครับงัวขาเงาขาสอดโครงสร้างมันใหญ่จริงโครงสร้างมันใหญ่จริงแต่ว่าลักษณะทางมันบ่งามเขาก็จะไปเลี้ยงจะไปเลือกเอาแบบนั้นช่วงนี้งัวถือเมื่องัวมันถือเขาก็ต้องรักษาลักษณะเด่นๆมาเลี้ยงครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเรียกแต่หูบ่แม่นของของผมนี่บ่มีตัวครับเขาเขาจอมบ่มีเลยนี่ทางเขาจอมๆบ่มีกระบาลแคบๆบ่มีครับของผมนี่กระบาลกว้างกระบาลกว้างครับทางเขาดีๆกระบาลโหนกๆนะปากน้อยๆดังคมๆของผมโดยเฉพาะใบหูที่ผมเจียวใบใหญ่ใบใหญ่เป็นคลื่นยาวอ่อนผิวครับ
โอ้